สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่กับหุ้นสามตัวนะครับผม ที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีเพื่อนๆขอเข้ามานะครับ อ่าตัวนี้ อยู่เอ่อตอนนี้นะครับผมอยู่กับหุ้น AAI นะครับผมตัวนี้เนี่ย เป็น part ที่สามแล้วนะครับที่เราเข้ามาดูเนาะคราวที่แล้วเนี่ยนะครับผม พี่เขา sideway down ลงมานะครับ อ่าเห็นกรอบสีส้มนี้ไหมครับอ่า อยู่ในกรอบ sideway down ลงมานะครับผม แล้วก็ เหมือนเขาจะทำ pattern อ่า expanding leading diagonal นะครับผมสำหรับ AAI เนาะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้พี่เขาแบบ sideway ลงมายืดเยื้อมากๆเลยนะครับผม คือเราให้แนวรับไว้สามแนวเนี่ย สี่จุดสามศูนย์ สามจุดแปดห้า แล้วก็ สามจุดสองศูนย์ นะครับผม สามแนว ซึ่งเรามองว่า คือจบสามแนวเนี่ย อย่างน้อยๆอ่ะ อ่า สามบาทยี่สิบเนี่ย น่าจะรับอยู่ นะครับผม คือตอนนี้เขาลงมาทำโลลึกสุดเนี่ยอยู่ที่สามบาทสามสิบหกตังค์ก็ใกล้ถึงแนวรับของเราแล้วนะครับผม โอ้คือลงมาแบบหนักมากเลยนะ เอ่อไฮของเขาเนี่ยอยู่แถวๆเก้าบาทสี่สิบตังค์นะครับผม เนี่ยเล่นมันเดียวจบเลยนะครับผม คือคือลักษณะเนี่ย มันคล้ายๆกับเอ่อ ดันขึ้นไปแล้วก็โยนของออกนะครับผม นะ นะครับแห่งนี้นะคือคนมารับต่อเนี่ย คือแช่แน่นอนแช่นานแน่นอนนะครับผม ลักษณะอย่างนี้อยู่คอตโต้ก็มีนะเล่นกันอย่างเงี้ย คอตโต้ก็มีนะครับผม คือเขาดันขึ้นไปแล้วก็เล่นมันเดียวจบเลยแล้วเขาก็โยนออกโยนออกโยนออกนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเราเรามาดูอ่าหน้าปัจจุบันนะครับผม คือที่จริงเนี่ย คราวที่แล้วเนี่ยนะครับผมเรามองว่าเขาขึ้นมาทำคลื่นดีเนาะ ขึ้นมาทำคลื่นดีนะครับผม ขาดอยู่อีกคลื่นหนึ่งก็คือคลื่น E นะครับผม expanding leading diagonal เนี่ยมันก็จะสมบูรณ์แบบ แต่กระนั้นนะครับผม เขาก็ ไม่ลงมาสักทีนะครับผมคลื่น E เนี่ย จน sideway ออกมาคือ sideway ออกมาอย่างเงี้ย คือมุมมันก็ไม่ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราลอง ลองดูใหม่สิ ว่า ถ้ามันไม่ใช่ expanding นะครับ แล้วมันเป็นอะไรกันแน่นะเอาสำหรับ AAI อ่ะเดี๋ยวนะ ผมพยายาม ตีกรอบให้เสร็จ อ่า นะครับ อืม คือถ้ามุมนี้นะครับผม อ่า นะครับ อ่า โอเค เพื่อนๆจะได้ยินเสียงคล้องนิดหน่อยนะครับผม <laughs> พอดีบ้านอยู่ใกล้วัดนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาอัด ตอนนี้ตีห้าสามสิบเจ็ดนะครับผม เออ เนาะ นะ นิดนึงนะครับผม โอเค เราก็พยายามหาแพทเทิร์นใหม่ๆของเขานะครับผม สำหรับ AAI เนาะ อืม โอเค เดี๋ยวกรอบสีเทานี้เดี๋ยวลบออกก่อนนะครับผม เอาละอ่า A เอา A มา B B มา C C มา D นะครับ แล้วค่อยมา E เนาะ เออ ก็ยังคงมองเป็น expanding leading diagonal อยู่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม เทนมันมาเหมือนมันยังไม่ครบอ่ะเพื่อนๆนะ คือเดี๋ยวเราต้องเฝ้าดูอีกทีหนึ่งนะครับผม คือทำ oversold แล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดทรงนี้นะครับ ทรงนี้ แถวสองบาทเจ็ดสิบสองตังค์นะครับผม ไอเนี่ยเห็นไหมเราตีฟิโบลงมาเนี่ยมันมีนัยยะหมดเลยนะเนี่ย แถวแถวสามบาทยี่สิบสามบาทยี่สิบเอ็ดตังค์เนี่ยนะครับก็ได้แถวร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมของฟิโบอ่า อ่า projection นะครับผม ทีนี้เราจะให้แนวรับเพิ่มนะครับ สำหรับคนแบบ มีของเยอะแล้วมันมันมันออกไม่ได้นะครับผม อืม นะก็สองบาทเจ็ดสิบสองตังค์นะครับผมแถวหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของเส้น Fibo projection นะครับ อืม เราวัดจะขึ้น B ขึ้น C แล้วก็ขึ้นขึ้น D นะครับผมเนาะตีอัดลงมานะครับผมก็จะได้ แนวต้านเพิ่ม เอาอย่างเลวร้ายสุดเลยนะครับผมสองบาทสิบตังค์ คือแบบอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับแต่ไม่แน่นะปลายปีนี้เนี่ย เอ่อ คือเขาก็ยังมองอยู่ว่าเอ่อ สหรัฐเนี่ยนะครับผม น่าจะเอ่อน่าจะอย่างน้อยๆก็น่าจะมีอ่า อ่า soft landing นะครับผม อ่ามีปัญหาเกี่ยวคือคือเขายังจะมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับผมเนาะ อ่าผมคิดว่า คนที่ไปกู้แบงค์เนี่ยเวลาจะรีไฟแนนซ์เนี่ยเจอดอกเบี้ย สูงขึ้นนะครับผมเนาะเจอดอกเบี้ยสูงขึ้นมันน่าจะมีผลกระทบนะครับผม อ่า มีผลกระทบกับเศรษฐกิจเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวจะมีการขึ้นอีกนะครับผม นะ คือปัญหาเนี่ยมันมันยังซุกใต้พรมอยู่นะครับผมคือ นักวิเคราะห์หลายๆคนเขาเนี่ยก็ยังมองว่าเออเดี๋ยวปลายปีนี้เนี่ย น่าจะเจอปัญหาอีกนะเออ จีนเองนะครับผมเปิดเมืองออกมาเนี่ย ก็ไม่ได้ปังอย่างที่คิดนะครับผมนักลงทุนหลายๆคนก็ผิดหวังมากนะครับกับตลาดทุน ที่ ตลาดหุ้นที่ประเทศจีนนะครับผม หุ้น กลุ่มโรงแรมนะครับผมก็มีการทิ้งตัวลงมานะครับผมเพราะว่ามันมันไม่คึกคืนอย่างที่คิดนะครับผมหลังจากที่จีนเปิดประเทศนะครับ นะ เออ เพราะฉะนั้นนะครับผม ในเมื่อมันเล็งเห็นถึง sentiment แย่ๆลบๆอยู่ในข้างหน้าอยู่นะครับผม แนวรับ สองบาทเจ็ดสิบสอง กับ สองบาทสิบ ตังค์ของ AAI เนี่ย มันก็ยังคงมีนัยยะนะครับ อย่างบ้านเรานะครับผมคือมันมันไม่ใช่แค่ AAI นะครับผมที่มันที่มัน sideway down ลงมาอย่างนี้นะครับ คือหุ้นในหลายตัวเนี่ยมันก็ร่วงลงมานะครับ ไม่ว่าจะ ผลกระทบเกี่ยวกับนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับผม อันนี้อันนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้ชี้นำด้านการเมืองนะ ผมแค่หยิบโยงเข้ามาเฉยๆ อย่างพวกกลุ่มผูกขาดอะไรพวกเนี้ยนะครับผม ก็ปรับตัวลงมากันเยอะแยะนะครับผม ไม่ว่าจะกลุ่มพลังงานนะครับผม แต่ตอนนี้เขาก็ตลาดมันก็รับรู้ได้แล้วบางส่วนนะครับผม นะ แต่กลุ่มโรงแรมเนี่ยก็ยังยังร่วงลงมาอยู่นะครับ เพราะว่าจีนเนี่ยมันมันไม่ได้ปังอย่างที่คิดนะครับผมหลังที่เปิดเมืองออกมานะครับ อ่าอย่าง AAI เองก็ sideway down เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผมไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ มี ยู บี อี อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่คล้ายๆกันกับ AAI เลยนะ คือย่อลงมานี่ไปย่อแบบปรับฐานเกินนะครับผม คือสภาพของ AAI ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาทำ oversold ลึกนะครับผม นะ ตรงนี้ลงมา ยี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม อะไรเนี่ย ยี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ด ยี่สิบสามจุดหกสี่ แล้วก็ ยี่สิบสี่จุดสามเก้า ก็ มีการยกโลขึ้นเบาๆนะครับผมเนาะส่วนไฮของเขาเนี่ยก็โดนกดลงมาเรื่อยๆ คือมันก็bullish แหละนะครับ ตอนนี้ AAI อ่ะ นะครับ อาร์ เอส ไอ มันก็ทำ bullish นั่นแหละนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ เหมือนจะตัดเส้นสัญญาณนะครับผม คือคลื่น E เนี่ยจะลงมาจบตอนไหนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย เขากำลังจะตัดเส้นสัญญาณตัดหลอกหรือตัดไม่หลอกเนี่ย ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับผม คือแนวต้านของเขาเนี่ยจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านแล้วนะสามบาทแปดสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนสีมันสักหน่อย แล้วก็สี่บาทสามสิบนะครับผมกลับขึ้นไปยืนให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ AAI เนาะ เราเพิ่มแนวรับมาใหม่อยู่ที่สามบาทยี่สิบ สามบาทเจ็ดสิบเอ้ย สองบาทเจ็ดสิบสอง แล้วก็สองบาทสิบตังค์ นะครับผมเพื่อให้เขาจบขึ้น E นะครับผมในรูปแบบ expanding leading diagonal นะครับ อืม ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะ sideway ไปไหนอาจเราอาจจะมานับขึ้น A อยู่ตรงนี้นะครับผม B นะ อาจจะมา C ตรงนี้นะครับผมทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเฝ้าดูก่อนเนาะคือผมก็พยายามแกะ pattern ของเขาด้วยที่เขาเป็นหุ้นใหม่ detail ก็น้อยด้วยนะครับอืม มาเรามีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมวัดความมั่นใจนะเข้ามาดูที่คำแนะนำของโบรกเกอร์นะครับผม เนี่ยล่าสุดเนี่ยเดือนเดือนเจ็ดเนี่ยมีสองโบรกนะครับผมโบรกโบรกโบรก C เนี่ยโบรก Z เนี่ยนะครับผมแล้วก็ เค เอส นะครับผม เค เอส นี่ก็เป็นคุณบอมเนาะที่เป็น นักกลยุทธ์อยู่ในนั้นนะครับผมก็มองว่าเป็น outperform market นะครับผมราคาเป้าหมาย target price ของเขาเนี่ยอยู่ที่ห้าบาทห้าสิบตังค์ตอนนี้สามบาทสี่สิบหก นะ อ่า โบก Z เนี่ยบอกให้ โฮนะครับผมแล้วก็ สามจุด สามสอง target price ก็ถึงแล้วนะถึงแล้วนะเหมือนเหมือนจะมีต้องย่อลงมาอีก <laughs> เฮ้ย สามจุดสามสอง เดี๋ยวดูซิเขาทำโลอยู่ที่อะไร สามจุดสามหก อ่ะใกล้เคียงนะครับผม สามจุดสองศูนย์ แล้วแนวรับเราทิ้งไว้ตีฟิโบตีฟิโบลงมาคราวที่แล้วเนาะเนี่ยแนวรับสุดท้ายของเราคราวที่แล้วเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับผม กับบกบกบกแซดเนี่ยบก C เนี่ยนะครับผม สามจุดสามสอง ที่เขาให้ไว้เนาะ ของเรา สามจุดสองศูนย์ อืม อ่ะ แต่อย่างน้อยๆนะครับผมโบกล่าสุดเลยนะครับผม เค เอส ของคุณบอมเนี่ยนะครับผม นะที่เป็นนักกลยุทธ์เนี่ยให้ target price อยู่ที่ห้าบาทห้าสิบตังค์แสดงว่ามีมันต้องมีนัยยะอะไรสักอย่าง พี อี เนี่ย เก้าจุดหกสาม นะครับผม เก้า ปีคืนทุนเนาะอ่า Price Book Value อยู่ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับผมตอนนี้เราเทรดสูงกว่า Book อยู่ และถามว่า เรายังเทรดราคาแพงไหมนะครับผมคือ ถ้าเราเทรดต่ำ book อย่างเช่นมันต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยอันเนี้ย เราจะเทรดอยู่ภายใต้อ่า ที่ มันต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีนะครับผม มันจะโอเคกว่าเนาะแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่บาทจุดสี่สองนะครับผม เออเหมือนกับ AAI เนี่ยคือมันก็ต้องไหลลงมาแหละนะครับผม คือคือมันมีพื้นที่ให้ไหลลงมาแหละนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ เทียบนะครับผม U B E เนี่ยราคาเนี่ยมันไหลลงมาเลยนะครับผมไหลลงมาเลยนะ ตอนนี้ Price Book Value เขาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า นะ คือมันลงมาลึกลึกจน อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำ Divergence แล้ว Divergence อีกนะครับผมเนี่ย High มันกดลงมา อาร์ เอส ไอ มันยก low ขึ้นนะครับผม ตัวนี้อ่ะ Bullish Divergence ค่อนข้างที่จะชัดนะครับ เสร็จแล้ว Price Book Value ของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า ตอนนี้มันเป็นราคาที่ถูกมากนะครับผม ถูกเหลือเกินเนาะนะ คือถูกจริงๆนะครับเพื่อนๆ เออ แล้ว AAI เนี่ยถามว่าลงต่อได้ไหมคือมันลงได้แหละ Price Book Value มันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ อืม สำหรับ AAI เนาะ อ่ะ เราก็ยังมองเขาอยู่ในรูปแบบ expanding leading diagonal นะครับผม แล้วก็มีการแก้ปรับนิดๆหน่อยๆ อืม นะครับ แล้วก็ให้แนวรับเพิ่มนะครับ แนวรับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสอง แล้วก็ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับ AAI สรุปนะครับผมสรุปคือ โบ เค เอส เนี่ยให้ target price นะครับผมอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบ ตังค์เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเมาส์ผมนะ อ่า คือเขาก็ต้องเห็นอะไรบ้างแหละเนาะ นะ นักวิเคราะห์เขาถึงได้ได้ให้ทาย target price มาที่ ห้าบาทห้าสิบ ตังค์นะครับผม อืม ส่วนแนวต้านตอนนี้อยู่ที่แนวต้านแรก สามบาทแปดสิบห้า สี่บาทสามสิบ นะครับผม ห้าบาทแปดสิบ หกบาทสามสิบ แล้วก็หกบาทแปดสิบ ตังค์นะครับผม เส้นสีฟ้านี่เอาไว้แตะขอบฟ้าเลยนะครับผม คือต้องใช้เวลาเดินทางอีกสักพักนะครับผม คือตอนนี้เขายังเป็น ในช่วงของ sideway down อยู่นะครับ นะ ยังไม่มีแท่งไหนเนี่ยให้สัญญาณกลับตัวเลยนะครับผมนอกจากสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ ที่ ยก low ขึ้นมาเบาๆนะครับผม แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day เนี่ยกำลังตัดเส้นสัญญาณนะครับผม ถามว่าเด้งไหมน่าจะมีเด้งนะครับผม สามบาทแปดสิบห้า สี่บาทสามสิบ นะครับผม อ่า ก็มีลุ้นอยู่นะครับผม แต่ สี่บาทสามสิบ เร็ววันนี้น่าจะไม่ถึงนะครับ เดี๋ยววันที่ สิบสาม เนี่ย ก็ยังมีการเอ่อโหวต นายกอีกนะครับผมเนาะ ถ้าเกิดโหวตไม่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตลาดเนี่ยแย่อีกนะครับผมเนาะ เพราะฉะนั้นคือ sentiment ลบๆเนี่ยมันยังมันยังมีมีรออยู่นะครับผม ตลาดเราเนี่ยคงไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่นักนะครับ อืม โอเค นี่คืออ่าสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนอนะครับผมอ่าสำหรับ AAI อ่านะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้อย่างไรนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังตามหุ้นอยู่นะครับ และอยากให้ผมนำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟหรือผมเคยเปิดกราฟแล้วแต่มันหายไปนานนะครับผมก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้เลยผมจะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดนะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนมุมมองกับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับผมเนาะแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ